ต่อให้คนรักเป็นฝ่ายผิดเขาก็ไม่เคยยอมรับเขาเป็นผู้ร้ายปากแข็งเถียงหัวชนฝาแถหนีไปเรื่อยเขาต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่เสมอดังนั้นถ้าจะให้เรื่องมันจบคุณต้องเล่นแผนเจ็บตัวยอมลดลาวาศอกลงให้เขาเรื่องมันถึงจะจบเวลาที่คนรักทำนิสัยสันดานแบบนี้กับคุณคุณมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันจืดจางลงแล้วเพราะถ้าหากว่าเขายังรักคุณเขาไม่น่าจะเอาเรื่องคุณขนาดนี้ที่เวลาเขามีปัญหากับคนอื่นเขาไม่กล้าเขาสู้ใครไม่ได้แต่ทีกับคุณแล้วก็เก่งทุกอย่าง ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะโปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงานและท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีสิงห์เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เรื่องมีอยู่ว่า ราศีสิงห์บางคนคงอยากจะบอกคนรักว่าในฐานะที่เป็นคนรักกันคุณได้ทำดีกับเขาจนถึงที่สุดแล้วอะไรที่คุณคิดว่าดีที่จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ไว้และคิดว่าเขาจะพอใจคุณก็ทำมาหมดแล้วแต่ว่าทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังแย่เหมือนเดิมงั้นตัวสร้างปัญหาไม่ใช่คุณแล้วล่ะมันน่าจะเป็นเขาเสียมากกว่าและคุณก็มีคำถามกับตัวเองว่าถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ดีขึ้นงั้นคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าหากว่าคุณยังรักเขา และนึกถึงสายใยความผูกพันที่มีต่อกัน หรือแม้กระทั่งราศีสิงห์บางคนที่ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลา ด้วยความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิต งั้นถ้าคุณจะไปต่อ แล้วจะไปได้สักกี่น้ำเนาะ คิดแล้วก็ท้อใจใช่ไหมคะ เพราะทุกวันนี้คนรักใจดำกับคุณเหลือเกิน เพราะเขาไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ แถมยังปฏิบัติต่อคุณแบบสองมาตรฐาน อาทิกับคนอื่น โอ้ยเขาทำตัวเป็นฮีโร่ ดีกับคนอื่นสารพัด ได้รับคำชมไม่ขาดปาก แทบจะได้โล่ แต่ที่เป็นคุณแล้วก็ คนรักไม่เคยดูดำดูดี ไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ จนคุณมีความรู้สึกว่า มีเขาก็เหมือนไม่มี มีหนำซ้ำราศีสิงห์บางคน เจอพฤติกรรมคนรักแย่ๆ ข่มเหงจิตใจ หรือพูดจาด้อยค่าคุณ เวลาคุณพลั้งเผลอทำผิดพลาด เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เขาชอบซ้ำเติม ดูหมิ่นดูแคลน หาว่าคุณโง่ แต่พอเวลาเขาทำผิดพลาดบ้าง คุณก็พูดอะไรไม่ได้ เขาหาว่าคุณจ้องจับผิด ชอบมองเขาไปในทางด้านลบด้านร้าย คุณมันปีศาจ สารพัดที่เขาจะโจมตีคุณ พฤติกรรมแบบนี้เป็นการปฏิบัติสองมาตรฐานใช่ไหมคะ จนทำให้คุณคิดว่าตกลงแล้วเขาเป็นคนรัก หรือเขาเป็นศัตรูของคุณกันแน่ เมื่อราศีสิงห์ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ในแต่ละวันคุณกับคนรักสื่อสารกันยาก ไม่เข้าใจกัน แล้วพอไม่เข้าใจกัน จึงไม่อยากจะพูด ยิ่งพูดยิ่งทำให้ของขึ้น ถ้าคุณไม่ลดลาวาศอกให้เขา เพราะคุณเห็นว่าเขานั่นแหละเป็นคนผิดไม่ใช่คุณ คุณต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง ทนไม่ได้ที่จะให้เขารังแกอยู่ร่ำไป แต่คุณไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองได้เลย ต่อให้คนรักเป็นฝ่ายผิด เขาก็ไม่เคยยอมรับ เขาเป็นผู้ร้ายปากแข็ง เถียงหัวชนฝา แถหนีไปเรื่อย เขาต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าจะให้เรื่องมันจบ คุณต้องเล่นแผนเจ็บตัว ยอมลดลาวาศอกลงให้เขา เรื่องมันถึงจะจบ เวลาที่คนรักทำนิสัยสันดานแบบนี้กับคุณ คุณมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันจืดจางลงแล้ว เพราะถ้าหากว่าเขายังรักคุณ เขาไม่น่าจะเอาเรื่องคุณขนาดนี้ ที่เวลาเขามีปัญหากับคนอื่น เขาไม่กล้าเขาสู้ใครไม่ได้ แต่ทีกับคุณแล้วก็เก่งทุกอย่าง และต้องการเอาชนะให้ได้ ซึ่งแบบนี้คุณคิดว่ามันไม่ใช่คนรักกันแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นศัตรูคู่อริกันมากกว่า เมื่อราศีสิงห์เผชิญ ความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือทางด้านจิตวิทยาเรียกว่า Toxic Relationship ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าใจคุณยังรักเขา และยังอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา แน่นอนว่าคุณอยากจะกอบกู้ เอาความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมา เมื่อคุณหวนคิดถึงแรกเริ่มของความรักทำให้คุณเปรียบเทียบระหว่างความเป็นเขาในวันนั้นกับความเป็นเขาในวันนี้มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินคนในวันวานที่ดีแสนดีน่ารักอบอุ่นคุณถึงได้หลงรักปักใจว่าคนคนนี้แหละคือคู่แท้ของคุณวันเวลาผ่านไปคุณได้เห็นความเป็นเขาในวันนี้กลับกลายเป็นอันธพาลไม่มีเหตุผลวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วควบคุมคนอื่นให้คล้อยตามบางครั้งเผลอขัดใจเขาเพียงแค่นิดเดียวโอ้โหเขาเจ้าอารมณ์มากฟาดงวงฟาดงาไม่ยั้งไม่เคยลดลาวาศอกไม่เคยยอมเลยก็คนรักเป็นซะแบบนี้แล้วคุณจะกอบกู้เอาความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมาได้ยังไงคิดไม่ออกเลยค่ะเหมือนคุณอยู่กับคนไม่มีวุฒิภาวะไม่มีเหตุผลไม่ฟังใครทุกวันนี้ที่คุณยังอยู่กับเขาได้ถือว่าคุณต้องฝืนใจตัวเองยอมลดลาวาศอกให้คนรักก่อนเพื่อให้เขาชนะให้เขาพอใจวันใดถ้าคุณสามารถตัดใจไปจากเขาได้วันนั้นคุณคงหลุดพ้นแต่วันนี้ถ้าคุณยังตัดใจไม่ได้คุณเลยคิดว่าความรักครั้งนี้ขอให้เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกันคุณกับเขาอยู่ด้วยกันไปถึงวันไหนก็วันนั้นหากว่าวันหนึ่งคนรักสร้างเรื่องสร้างปัญหาจนคุณเจ็บช้ำน้ำใจจนถึงที่สุดวันนั้นคุณอาจตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ได้อย่างง่ายดายแต่วันนี้ใจคุณยังรักเขาอยู่แต่คุณก็คิดว่าทุกวันนี้ความสัมพันธ์เปรียบเสมือนเป็นฟางเส้นบางๆบางบางจนถึงขั้นหากเพียงแค่มีสายลมแผ่วเบามากระทบฟางเส้นบางๆนี้อาจขาดสะบั้นได้ทุกเมื่ออันว่าสายลมแผ่วเบาอุปมาอุปไมยว่าเป็นปมประเด็นปัญหาที่กระทบกระเทือนจิตใจคุณอย่างหนักวันนั้นแหละคุณคิดว่ามันจะทำให้คุณสามารถตัดสินใจไปจากเขาได้อย่างเด็ดขาดแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงทุกวันนี้คุณอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกอึดอัดใจมากอยากจะหันหลังกลับก็กลับไม่ได้ขั้นอยากจะเดินไปต่อก็ไปไม่ถึงคุณจึงเฝ้าครุ่นคิดคิดชั่งใจตลอดว่าในทุกๆวันคุณจะทำยังไงเพื่อไม่ให้คุณเสียเปรียบจากพฤติกรรมนิสัยสันดานแย่ๆของคนรักถ้าคุณจะตัดสินใจไปจากเขาจริงๆคุณต้องตัดใจให้เด็ดขาดเอาละราศีสิงห์คะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะชี้แนะชาวราศีสิงห์ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ Deception เทพคิวปิดแนะนำว่า ความสัมพันธ์ระหว่างราศีสิงห์กับคนรัก เป็นประเภทว่าปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ดังนั้นแล้วคุณคงอยากทวงถามเขา ว่าทุกวันนี้เขายังรักคุณอยู่ไหม มีอะไรให้พูดกันมาตรงๆ อย่าให้คุณต้องมาเดาใจเอาเอง คุณจะไม่เสียเวลาเดาใจเขา เอาละราศีสิงห์คะ เราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้านะคะ